ซ้ำ จ้อยๆมากกว่าแม่ด้วยซ้ำนะคะ พี่สมปองยังอยู่นะคะ โอ้ยังอยู่เหรอคะ โอ้ยังอยู่ค่ะ พระพรก้อยขอกล้วยให้พ่อเอก100อ๋อได้ค่ะพระพรได้นะคะ เดี๋ยวจัดให้นะคะ พี่ส้มบอกมาแล้วมาแล้ว มันหลบมันหลบ <laughs> พี่ส้มมันนี่เนาะไม่เป็นอันนี้เลยมันเป็นอุปสรรคทุกอย่างเลยทำไมต้องหลบด้วยอ่ะ พี่นกบอกอยู่เป็นเพื่อนจ้าแต่ปิดเสียงอ๋อค่ะขอบคุณค่ะ ปักหมุดนะคะค่ะ ปักหมุดแล้วขึ้นใช่ไหมขึ้นใช่ไหมคะพี่ๆแม่ๆขึ้นใช่ไหมโอ้โห2 ชั่วโมงแล้วเพิ่งจะนึกได้มาขึ้นก็ยังจะเป็นอุปสรรคอีก เอี้ยงวะ <laughs> พี่วาลินของพี่ด้วย200ของพี่ด้วยค่ะ200นะผลไม้ให้พ่อพายนะคะ200พี่วาลิน200แล้วก็ พระพร100คะแนนนะคะรวมเป็น300คะแนนนะคะมีใครอีกไหมมีใครอีกไหมคะ มีใครจะถวายผลไม้พ่อพายอีกไหมจ๊ะ <laughs> พี่วาลินหัวเราะหัวเราะ <laughs> หัวเราะใช่ไหมบุญมีแต่กรรมเริ่มจะบังแล้วกรรมเริ่มจะบังแล้ว อุตส่าห์ปักหมุดให้ยังจะหลบมีหลบมีหลบแหม เลขพร้อมเพย์แล้วนี่มันมีหลบด้วยนะ สุดยอดจริงๆเลย <laughs> เดี๋ยวต้องตัดออกจากกองมรดกแล้ว ต้องเปลี่ยนละเปลี่ยนใหม่แล้ว เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะจ๊ะเดี๋ยวไปเอาผลไม้มา ถวายพ่อพายเอกชัยก่อนนะเดี๋ยวเหมือนจะแบบว่าจะได้เดินหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะได้ ไปเดินตามพ่อเอกกันเนาะ ต้องปัดลงนะคะทุกครั้ง คนถึงจะเห็นนะคะปัดลง ปัดลงยังไงคะ น้องก็ยิ่งฉลาดลึกอยู่ น้องก็ยิ่งฉลาดลึกอยู่นะคะพี่ๆนะ <laughs> แต่ละอย่างนี่มันแบบว่า อุปสรรคทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวไปถวายผลไม้กันก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยว ไปเดินตามพ่อเอกก่อน เพื่อจะรีดไขมันนะคะ <laughs> ไปเดินตามพ่อเอกเพื่อจะรีดไขมันเรานะจ๊ะ เดี๋ยวมาถวายผลไม้พ่อเอกกันก่อนนะจ๊ะ อึดอึด มาแล้วมาแล้วนะจ๊ะมาแล้ว มาแล้วจ้าผลไม้ อึบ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  ฮันแน่ฮันแน่ นี่นะคะ ของพี่วารินนะคะ200คะแนนแล้วก็ ของป้าพรนะคะ100คะแนนนะคะร่วมกันเลยนะคะ ขอบารมีพระพายเอกชัยนะคะส่งผลให้ป้าพรและพี่วารินนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง